เมื่อวานพี่เดียพูดเรื่องพี่หนุ่ม วันนี้งานเข้าเลย ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก จริงๆมันเป็นเรื่องปกติ ผมด่าเขาเขาด่าผมผมบอกเลยว่าเรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติชนกับการที่เราไลฟ์สดและเป็นสาธารณะมากเลย ใช่ป่ะผมด่าบังแจ็คบังแจ็คมันก็ด่าผมเท่านั้นแหละ นะไม่ได้มีอะไร นะ คือผมเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันเป็นส่วนรวมผมจะไม่ค่อย มาพูดมาอะไรหรอก แล้วมาทะเลาะไปไปกันมาไม่ใช่ไม่ใช่วิชาชีพผม ในไลฟ์สดในไลฟ์สดผมมันมันต้องมีความสุขอะมันไม่ได้มีความทุกข์ผมเลยไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วผมก็โทรคุยกันแล้วด้วยกับกับพี่หนุ่ม เท่านี้ นะแกจะเป็นคนเปิดเองเดี๋ยวพี่หนุ่มแกจะเปิดเอง นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามพี่หนุ่มได้เลย นะ ฉะนั้นคือ เป็นเรื่องปกติชนมาก เราด่าเขาเขาก็ด่าเรากลับเป็นเรื่องปกติมากนะ นะ แต่เห็นคนส่งมาผมหลายคนเหมือนกันนะเขาก็ถามว่า บังแจ็คมันเขาบอกว่าผมเนี่ย โทรไปหาแม่อย่างเงี้ยแม่บอกว่าไม่รู้จักผมเลย เนาะ ผมก็เลยงงว่า ผมนั่งคุยกับใครอยู่วะเนี่ย นี่ผมนั่งคุยกับใครอยู่วะ รูปเนี้ย เขาก็บอกว่าผมอะอุตส่าห์ไปทำมาคุณไปทำรูปใหญ่ขนาดนี้เพื่อจะเอารูปคนตายเข้าบ้านเนี่ยนะ ใช่ไหม อันนี้ใช่ใช่ไหม นะ บางอย่าไปเชื่อแม่มากมึงเชื่อกูดิ นะ นะฉะนั้นคือ เนี่ยใช่เสื้อตัวเดียวกันไหมเนี่ยนี่ใครเนี่ย คุยกับใครอยู่เนี่ย แล้วแม่บอกไม่รู้จักกู ก็ถึงบอกว่า แม่อย่าไปหลอกบัง ไม่ดีหรอก กูยังไม่ทันจอดรถเลยรูปภาพใบนี้ยัดเข้ามาในบ้านกูแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรนะผมว่าเป็นเรื่องปกติอะ <laughs> ผมด่าบังแจ็คบังแจ็คไม่ก็ต้องด่าผมกลับเป็นเรื่องปกติแต่กูติดใจเรื่องเดียวมึงเรียกกูไอ้กระเทยหัวล้านอันเนี้ยกูติดใจมึง <laughs> มึงด่าอย่างอื่นกูไม่ว่าเลยมึงด่ากูกระเทยหัวล้าน ไม่ดี นะ นะ ก็ถึงบอกว่าผมมันไม่ไม่ ไม่ได้ซีเรียสผมพูดอยู่ทุกวันว่าเราคือคนสาธารณะเว้ย คนสาธารณะมึงแม่ง มึงต้องยอมรับในการโดนด่า ถ้ามึงไม่ยอมรับในการโดนด่ามึงก็ต้องปิดเป็น private ไป เท่านั้นเองปิดเป็น private ไป แต่ถ้าเรายอมรับได้ก็คือยอมรับเท่านั้นเอง มันก็เป็นเรื่องปกติก็กูด่ามันก่อนมันก็ต้องด่ากูกลับเท่านั้นเอง <laughs> ไอ้เชี่ยมันจะไปผิดปกติตรงไหนวะใช่ไหม ฉะนั้นคือขำๆนะขำๆนะ นะ แหมแม่บอกไม่รู้จักนี่กูนั่งคุยกับใครก็ไม่รู้เนี่ยกูนั่งคุยกับ เอ ไอ ได้ไง นะ แต่ผมได้ได้คุยกับพี่หนุ่มแล้วก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวแกก็จะเป็นคนที่จะเปิดเองอะไรเองผมก็ไม่ต้องทำอะไร นะ ไม่ว่ามีคนสนใจเราอยู่ มันเป็นเรื่องปกติพี่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติ ใครมาด่าพี่พี่ก็ต้องด่ากลับเป็นเรื่องปกติป่ะ <laughs> มันจะไปแปลกตรงไหนวะ คนถามผมว่าพี่เดียซีเรียสมันไม่อะ ไม่อะเพราะว่าเราด่าเขาเขาก็ด่าเรากลับ มันไม่ต้องใส่ใจอะไรล่ะไม่ต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่อง guilty อะไรเลยนะ โซเชียลเนี่ย แล้วแต่คดีแตงโมแล้วแล้วผมก็ไม่เคยบอกว่าผมเป็นเพื่อนแตงโมนะผมบอกผมเล่นละครกับไอ้แตงโมนะแล้วผมก็เหมือนคนทั่วไปที่แม่งดูข่าวแตงโมแล้วกูรู้สึกมันแปลกๆใช่ป่ะเออปล่อยผ่านไม่มีอะไรหรอก เรื่องเรื่องผมอะไม่ต้องไปพูดอะไรกับเรื่องเลยเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยผมไปเกาะบังจงบังแจ็คหรือเปล่าผมไม่เกาะหรอกเกาะเพื่ออะไร และอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่สมควรเอามาพูดในในไลฟ์สดเพราะว่าคนฟังเขาไม่ได้ประโยชน์นะ เวลาไลฟ์สดหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะต้องได้ประโยชน์ถ้าไม่เป็นประโยชน์เรื่องข่าวมันต้องเป็นประโยชน์เรื่องความสุขนะเว้ยเข้าใจป่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะนี่คือนิสัยผมนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยที่โยนเหรียญกันนู่นนี่นั่นโคตรมันเลย มีแต่คนแม่งพิมพ์มาสนุกมากพี่เดียสนุกมากสนุกมาก ไม่เคยครับไม่เคยเดียไม่เคยเจอไม่เคยเจอ สวัสดีครับพี่มีนาขานะ สวัสดีครับพี่พี่แกง คือทำทุกอย่างแบบด้วยบริบทชีวิตเราเป็นแบบนี้ ใช่ไหมฝนตกแต่เดียกลับมามันหยุดแล้วพี่มีนา เดียไปอยู่พุทธมณฑลสายสามฝนไม่ตกแต่ตอนเดียกลับมาบ้านเนี่ยพื้นน่ะเปียก เนี่ยพื้นน่ะเปียกพี่ดาวดีจ้ะนะ ฉะนั้นไม่มีอะไรนะไม่ต้องซีเรียสด้วยกูบอกก่อน ไม่มีอะไร ผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนะ จะให้ผมเอาหลักฐานอะไรให้ดูก็ดูได้หมดแหละนะ นะ มีคนถึงขนาดบอกว่าจะขอทำบุญอาหารให้แตงโมที่ผม เนี่ยเอาให้กินทุกวันเนี่ยผมบอกผมยังไม่เอาเลยบอกไม่เป็นไรพี่บ้านผมทำร้านอาหารพี่จะมาซีเรียสอะไร ผมก็บอกแบบนี้ถามใครก็ได้ผมไม่เคยมานั่งหรอกนอกจากผมทำบุญผมก็ทำบุญแบบ เลี้ยงคนเล่ร่อนอย่างเงี้ย นั่นแหละนั่นคือนั่นคือชีวิตผม ถ้าทำอ่ะ พี่ พี เจ เอส เอ็ม ผมไม่ได้เป็นคนแบบ กูขายของแต่ละอย่างได้กำไรเหลือเกิน ทักทายกับพี่เอมมี่ได้กำไรมาก เมื่อวานนี้กูยังแจกอย่างเดียวเลย ปทุมฝนกำลังจะตก ใส่ชมพูมาเลยเจ๊กู นะ ใส่เสื้อชมพูแป๊ดมาเลย นี่เดินห่างกับกูประมาณกิโลนึงยังเห็นเลยเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยดูดิ ดูดิ ชมพูมาก เรียกว่าห่างกันประมาณกิโลนึงอ่ะกูยังรู้เลยไปเจ๊พลอย นะ เรียบร้อยเรื่องเรียบร้อยบอกเสื้อสีชมพู ถ้าชมพู มากกว่านี้กูว่าก็ต้องเป็นสะท้อนแสงแล้วล่ะ นี่กูแนะนำนะ แนะนำอาจารย์ชัชชาติเปลี่ยนเครื่องแบบนะของพนักงานเป็นสีนี้กูมั่นใจไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุมึงเชื่อกู นะ รถแม่งเห็นไกลๆนี่พนักงานนี่ว่า เปลี่ยนเสื้อเลยเป็นสีนี้ไม่ต้องไปทำแถบสะท้อนแสงอะไร นะสีบ้านเย็นสีบ้านเย็น บ้านเย็นฉ่ำเลยจ้า พี่เดีย มีนาไปลงหมูก่อนนะจ้าจ้าจ้าขายดีขายดีเด้อชัยภูมิตกตั้งแต่เมื่อเที่ยงคืน เกือบเช้าเลยเหรอโอ้โห มันมัน มันมีแรงกดอากาศนะความร้อนมันสูงขึ้นมาแล้วมันไปดันจนทำให้เกิด เนี่ย เกิดอาการอย่างเงี้ยฝนถึงตกเนี่ย เพราะมันอ้าวมาสองวันนะเว้ยพี่ มันอ้าวมาสองวันแบบอ้าวเลยแบบไม่มีลมเลยอ่ะแบบ ขนาดอยู่ที่บ้านยังไม่ค่อยจะมีลมเลยอ่ะ ก็แปลว่า นะ เป็นเรื่องปกติ นะอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงอ่ะเราจะต้องดูแลชีวิตเราให้ดีนะดูแลสุขภาพให้ดี